เออ
เยอะอันนี้
นี่นะคะ วันนี้ลูกค้ามาคุณลุงนะคะ มาซื้อของมาแต่งรถให้หลานนะคะหลานอายุเท่าไหร่นะคะ
อย่าเรียกลุงเรียกเรียกพี่
เรียกพี่ก็พอละ
เรียกพี่
เดี๋ยวพี่
ห้าสิบห้าสิบสอง
ห้าสิบสองอย่าเรียกลุงใช่ไหมลุงเรียกเรียกพี่
เรียกได้ได้หมดถ้าสดชื่น
นี่ นะ <laughs> นี่ได้ล้อเงินไปวัยรุ่นสายคลีนนะคะ แล้วก็ซี่ลวดจัดชุดดุมนะคะนี่เดี๋ยวพาดูใช่จัดแบบครบชุดเลย
ครบชุดครบชุด
นี
นี่เราเรา
่
ลุม
เรา
ดุม
ลุมแต่ง
เราต้องด้วย
หลังนะคะ แบบวัยรุ่น
หอมหมด
นี่ครับ
มียางด้วยค่ะนะคะ
หอมหมดเราต้องหอมหมด
นะครับ พร้อมครับนี่
แล้วก็มีชุดสีด้วยนะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ
ใช่ใช่
กำลังเก็บให้อยู่ นี่เลือกสีเป็นสี
ใช่ครับ ทาร์โบ
เทาแลมโบด้วยนี่
ซิ่งมาก
นะคะ นี่ดุมเจาะแบบนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวไปแต่งที่อยุธยาท่าเรือใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะท่าเรือค่ะ
ใช่ครับ ท่าเรืออยุธยาครับ
นี่ครับ
สายซิ่งสายซิ่ง
ใส่ซิ่งใส่ซิ่ง
สายซิ่งท่าเรืออยุธยานะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
กับ เวฟ
เวฟไอร้อยสี่เวฟไอ
ร้อยสิบไอ
ร้อยสิบไอ
ครับผม
กาบสีน้ำเงินมีไหมตอนนี้
ชุดสีเวฟร้อยสิบไอจะไม่มีสีน้ำเงินจะมีเป็นสี
ละมีลายน้ำเงินไม่ใช่เหรอ เอ้ย อันนี้มันไอนิว
ได้ สีบอลไอ้สีส้มสีนี้
มาเคลียร์ดิ
ดำส้มแล้วก็มีเดี๋ยวผมพาไป
เอาดุมด้วยเหรอ
อ่ะเอาชุดแต่งเลย
ไปโท นี่ยังไง
เอา
เออ
โอ้เป็นไงไหนๆก็มาแล้ว
ไหนๆก็มาแล้วนี่
สี สีเงินผมบอกจะเหลือเหลือคู่เดียว
ครับ
โอ้เหลือคู่เดียวด้วยโอ้โห
วัยรุ่นสายคลีนช่วงนี้
อ้าวเขาชอบวัยรุ่นก็ชอบไป
ใช่ค่ะ
สีเงินจะเหลือเป็นตัวนี้อ่ะพี่
อ๋อ
เปิ้ลเช็ดให้พี่หน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้อยู่
เราเราเช็ดเช็ดดูก่อนเปิ้ล
แต่สีเงินโอเคอยู่
อ่ะได้
จะเหลืออยู่คู่เดียวเลยพี่
ดุมดุมดุมแต่งเท่าไหร่
ดุมก็มันจะมี ดุมอ่ะเป็นเป็นดุมเดิมพ่นสี
เอาดุมแต่งอ่ะเอาแบบวัยรุ่นมาใช้อ่ะ
อืม
ได้พี่เป็นรุ่นอะไรพี่รุ่นอะไร
ดูก่อน เวฟ
เวฟเหรอ
เวฟรุ่นไหนพี่ขอระบุรุ่นให้ผมหน่อย
เออเบ้าปืนไม่เหมือนกันนะ
ใช่ขอระบุรุ่นให้ผมหน่อย
เออ ของหลานขับเวฟอะไรอ่ะ